I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยวคลิปในส่วนของงานแฟร์แสนเหงานะครับ เราจะไปลงกันในตอนเที่ยงของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย หลังจากที่เราไปลุยงานแฟร์แสนเหงากันมาแล้วนะ ผมก็เลยมาที่บังเกอร์บราโวครับ ถามว่ามาทำไมนะ พอดีว่าวันนี้มันมีอีเวนต์ของบังเกอร์บราโวไง ผมก็เลยคิดว่าเออเรามาสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาพักใหญ่แล้วเหมือนกันหลังจากที่เราได้ ถังแก๊สสีแดงแล้วก็ แบตเตอรี่ครบแล้วนะ วันนี้ผมก็เลย เอา เขาเรียกว่าอาวุธงานแฟร์นะมาลองตบดูอ้าวมารู้ตัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าแดงเถือก คือ วันนี้ผมก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราลองเอา เราเน้นหนักไปทางอาวุธปืน พกกับอูซี่ดูแล้วกันนะครับ ดูซิว่าไหวไหมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอีเวนต์ของผมนะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหม แต่ว่า ปืนที่ได้รับ buff เนี่ยก็คือเป็นปืน เอ็ม สิบหก นะ ซึ่งผมก็พกมาเหมือนกัน ไอ้ปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยผมจะ เอามาเน้นในการยิงบอสนะครับ ส่วนซอมบี้ลูกกระจอกพวกนี้ผมก็จะใช้ปืนพกแล้วก็ปืนอูซี่นะ ก็จริงๆควรจะพกปืนมาเยอะกว่านี้แหละ แต่ก็ลองดูครับ พกมาเยอะมันก็เปลืองนะ แต่ไม่พกมาเลยมันก็ไม่ได้นะครับ กำลังคิดว่าผมจะย่องไปตีมันด้านหลังยังไง เอาอาวุธงานแฟร์นะ สงสัยผมไม่น่าจะได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย ผมว่า เอ่อ อาวุธงานแฟร์ที่ใช้และคมที่สุดนะ น่าจะเป็นที่บังเกอร์อัลฟานะครับ เพราะเราสามารถย่องได้ ถูกไหม มีหรือเปล่าอ่ะ มีสิใช่ไหม มีบังเกอร์บราโว บังเกอร์อัลฟาใช่ไหมครับ ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยว ฟาร์มลำห้วยก็ย่องไม่ค่อยจะได้ สอนอ สอนอก็ย่องได้เป็นบางจุดนะครับ ห้องแลบท่าเรือไม่ต้องพูดถึงเลย ย่องหลังได้ไม่เยอะ ห้องใต้ดินท่าเรือก็ย่องหลังได้ไม่เยอะนะครับ ผมว่า มันมีบังเกอร์อัลฟาหรือเปล่า ก็จะพยายามลุยที่บังเกอร์บราโวให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเราอยู่นานเนี่ยเราจะโดน รังสีกัดได้นะ แล้วก็ขอเตือนสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ ถ้าจะมาที่บังเกอร์บราโวเนี่ย แนะนำว่าให้มาช่วงที่มีอีเวนต์เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเรามาในช่วงเวลาปกติเนี่ย ซอมบี้มันจะโหดกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็นอกจากซอมบี้จะโหดแล้วเนี่ย รังสีก็จะกัดเราแล้วก็ทำให้เลือดเราลดด้วยนะ ผมเคยมาบางทีลดเลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดเลยอะ ลดเยอะมากนะ คือยังไม่ทันจะถึงบอสเลยอะเดินได้ครึ่งทางก็คือกล่องพยาบาลหมดเรียบร้อยแล้ว จนมีผู้เบิกเนตรครับ แนะนำว่า ไม่มีคนเข้าไปเล่นในโหมดนี้กันหรอกนะ ในอีเวนต์ปกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงเวลาปกติกันหรอกบังเกอร์บราโวนะเขาไปลุยกันตอนอีเวนต์เท่านั้นแหละ อืม ก็จริง <laughs> เพราะว่าตอนที่มีอีเวนต์เนี่ย ในบังเกอร์บราโวนะครับ มันก็เลือดซอมบี้มันเหลือครึ่งเดียวเองนะ เออ เห็นปะลองสังเกตดูนะครับ ซอมบี้ทุกตัวนะ ยกเว้นบอสเนี่ย เลือดจะเหลืออยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับ ทำให้เราสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมชอบมาตอนที่มันมีอีเวนต์นี่แหละนะครับ แล้วเราก็สะสมอาวุธนะ นอกจากสะสมอาวุธแล้วเราก็มาตามสะสมของที่เราอยากได้ด้วยนะ โดยเฉพาะนะครับชิ้นส่วนรถ เอ ที วี อ่ะ drop ที่นี่เกือบจะทั้งหมดเลยมั้งนะ ล้อรถ เอ ที วี ก็สามารถ drop ได้ที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามัน drop น้อยไง ถ้าอยากได้ล้อรถ เอ ที วี ต้องไปปล้นบ้านนะครับ ถึงจะได้เยอะ อ่า <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้รถ เอ ที วี นะครับ เราก็ต้อง ก้าวข้ามผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้นะ กลัวจะตายที่นี่ กลัวจะแพ้ซอมบี้อะไรแบบนี้นะ สุดท้ายสถานการณ์มันจะบังคับเราเองเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งนะ ใกล้จะถึงห้องบอสแล้วครับ บอสตัวนี้ชื่อว่าเจ้าตัวเหลวนะ คือวิธีการสู้มันก็ง่ายๆนะครับ ยิงปืนอัดใส่มันไปเลย แต่ว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่าก็คือ ไปปล่อยไก่นะครับ ในกรงสามตัวนะ มันจะได้ไม่ มันจะมีบางจังหวะที่มันไม่สนใจเราอะมันจะไปสนใจไก่แทนนะครับ จังหวะนั้นแหละอัดปืนใส่ไปเลยเต็มที่นะ ไปครับ ผมเตรียมสกามาเพราะว่า จะเอามายิง บอสนี่แหละ นะ ต้องระวังไอ้ตัวพ่นอ้วกตัวนี้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราเหยียบอ้วกมันนะ เลือดเราจะ อ่า เลือดเราจะยศ ไอ้ยศอะไร เลือดเราจะลด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ เลือดมันก็จะเพิ่มทีละ ยี่สิบ นะ เวลาที่เราไปเหยียบเลือดมันนะ เห็นปะเนี่ย มันไปสนใจไก่ก่อนครับ เราก็เลยอัดปืนใส่มันได้นะ แต่เข้าทีละเจ็ดนะ สกาเนี่ย ผมเอาสกาไปคราฟรวมมาไง จริงๆถ้าเราเอาสกาแต่งดีๆมานะ น่าจะทำ damage เยอะกว่านี้นะครับ ผมแค่แบบอยากทำแต้มให้มันได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำมากได้นะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันก็ได้นะครับ คือเราก็ทำเต็มที่ของเราอะ ก็จะใช้ปันผลด้วยจะใช้อะไรด้วยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ เรา เราไม่ซีเรียสนะ ไม่ได้ปีนี้เราก็ไปเอาปีหน้านะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียว อืม นี่เป็นไงล่ะ ไม่ต้องมาสนใจมันครับทุกคน มากดตรงนี้ด้วยนะ สู้กับ สู้กับบอสเสร็จต้องมากดทุก ทุกชั้นนะทุกคน ก็คือกดให้ อ่า หีบสมบัตินะครับ มันเลื่อน กลับไปที่ชั้นหนึ่งนะ เพื่อที่เราจะได้กลับไปเอาของที่ตรงนั้นนะครับ มาต่อกันที่ชั้นสามทุกคน ตรงนี้เป็นบัฟนะครับที่ผมเปิดเพราะว่าผมซ่อมหมดแล้ว อ่ะ ผมซ่อมไปสองอันนะครับ ก็เลยสามารถเปิดได้สองอันนะครับ แต่ว่าอีกสี่อันผมยังทำไม่สำเร็จเลยนะ ก็คือเห็นหลายๆคนแนะนำมาให้ผมแบบ ใช้ปิดช่องทางระบายอากาศแล้วก็ปิดป้อมปืน ผมก็ใช้ตามที่หลายๆคนบอกนั่นแหละ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวหาตะกั่วนะครับ เพื่อที่จะ อ่า แต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาอยู่แล้วอะเรามีชิ้นส่วน รถ เอ ที วี ครบแล้วนะครับ ก็ ถ้าจะมาที่บังเกอร์บราโวอีกเนี่ย ก็คงจะมาในช่วงที่มันมีอีเวนต์นั่นแหละนะครับ ต่อไปคงไปเน้นที่สอน อ่า ศูนย์ขนส่งแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหาของมาทำไอ้นี้แล้วล่ะ ทำ อ่า ชิ้นส่วนประกอบโดรนแล้วก็โต๊ะตกแต่งโดรนนะครับ เมื่อเช้าผมก็ อ่า อัปเกรดถิ่นฐานไปหน่อยนึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเอาไปรวมกับกิจกรรมที่ผมทำในงานแฟร์นะครับ ซึ่งจะลงวันพรุ่งนี้แหละนะครับ ใครที่แบบอยากดูผมอัปเกรดถิ่นฐานก็สามารถไปดูในคลิปวันพรุ่งนี้ได้นะ ตอนเที่ยงนะครับ วันหนึ่งผมก็ ถ้าแบบไม่เหนื่อยมากจริงๆ ผมก็จะลงประมาณสองคลิปต่อวันนะ สำหรับเกม Last Day นะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิป วี ไอ พี สำหรับสมาชิกสักหน่อยนะ อืม ไปครับ ลุยต่อ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ปืนอูซี่แล้วก็ปืนพกนะทุกคน แต่ว่า ปืนพกกับปืนอูซี่ที่ผมพกมาเนี่ย เป็นปืนที่แต่งมาแล้วนะครับ ถ้าใช้ปืนธรรมดายิง damage หรือความเร็วนะครับ อาจจะไม่ได้เท่านี้นะทุกคน ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเราไปอยู่ในกลุ่ม Last Day on Earth Thailand นะครับ ใน Facebook เนี่ย เขาก็จะแนะนำมาก่อนเลยว่า ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าเพิ่งมาที่นี่นะครับ ควรจะ อัปเกรดปืนให้สามารถโจมตีได้แรงหรือเร็วหรือให้มันถึกทนอะไรก็ว่าไปนะครับ ตามสไตล์ของแต่ละคนในการแต่งปืนนะ แต่ผมแต่งเน้นความเที่ยงนะ คือความเที่ยงก็คือยิงไม่ให้พลาดนั่นแหละนะครับ แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่า ซอมบี้ชั้นสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะ ชั้นสองชั้นสามเนี่ยจะเป็นซอมบี้คล้ายๆกันนะครับ คือเอาจริงๆนะ ในซอมบี้ในชั้นสองชั้นสามมันจะ random นะ ทุกคนมันไม่ได้แบบ มี pattern แบบนี้ตลอดนะครับ ไม่เหมือนบังเกอร์อัลฟานะ บางทีเรามาเราเจอตัวระเบิดเยอะ บางจังหวะเราเจอตัวพ่นพิษเยอะ พุ่งพิษเยอะอะไรก็ว่าไปนะครับ มัน random แต่ถ้าเจอตัวระเบิดนี่ต้องพยายามยิงเสร็จเวลาเจอวงแดงต้องรีบหนีนะครับ ไม่งั้น ระเบิดตายคาที่นี่เลยนะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะตายที่นี่ครับ ครั้งแรกนะ เราศพเราก็จะไปอยู่หน้าห้องอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่าเราต้องเข้ามาเก็บข้างในหรือเปล่า โดนรังสีหรือเปล่านะครับ เออ กระโดดชุดที่ผมใส่มานะ ผมใส่ชุดทหารมาด้วยครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้เราจะไม่ตายโชว์เพื่อนๆนะ ถ้าตายโชว์เพื่อนๆนี่ก็คือ มันจะ มันจะหลายคลิปติดต่อกันเกินไปนะครับ นะ ไม่ดีนะ ก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ อยากให้ผมเล่นเกมนี้นานๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ ใครแชร์คลิปนี้ก็ขอให้รวยแล้วกันนะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับ มาแบ่งกันบ้างนะ <laughs> ใคร ใครถูกหวยมาแบ่งกันบ้างนะครับ ถ้าแบบได้รับคำอวยพรไปแล้วอะไรอย่างนี้นะ สาธุครับ เกี่ยวอะไรกับหวยตอนนี้ <laughs> เนี่ย เป็นคนพูดไปเรื่อยเนี่ย อืม ไปครับ ไปต่อ ไปต่อ เออ เอ่อ คุณเจใช่ไหมที่ได้รางวัลน่ะ ติดต่อมาหน่อยนะครับ ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะ อยู่หน้าเพจหรือจะติดต่อทาง TikTok ก็ได้นะครับ จะได้ส่งรางวัลไปให้ ตอนนี้เหลือสองท่านนะครับ คุณ คุณน้องพอดกับคุณเจนะครับ ส่วนน้องคนหนึ่งติดต่อมาแล้วนะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะจัดส่งให้ในเร็ววันนี้แหละครับ ตอนนี้ไปซื้อกล่องใส่ของมาเรียบร้อยแล้วนะ ขอประกาศนิดนึงครับ เห็นน้องเงียบไปเลยอะประกาศเสร็จหายไปเลย <laughs> ถ้าสมมุติ เอ่อ ภายในวันศุกร์นี้นะครับ ถ้าไม่ติดต่อกลับมาก็เดี๋ยวจะยกผลประโยชน์ไปให้ น้องๆท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มใหม่นะ รอถึงวันศุกร์นะครับ ถ้าวันศุกร์ยังไม่ติดต่อกลับมาเราก็จะ ยกผลประโยชน์ให้กับน้องคนอื่นแล้วกันนะครับ ไม่ว่ากันนะ พอดีว่าพรุ่งนี้ผมจะพาน้องแมวไปทำหมันครับ ก็เลยว่าจะไปส่งของด้วยไง แต่ถ้าสมมติยังไม่ติดต่อกลับมาก็อาจจะเลทไปอีกไง นะครับ ส่วนน้องส่วนน้องพีเขาติดต่อกลับมาแล้วนะครับ ได้ ได้ที่อยู่เรียบร้อยกำลังตอนนี้กำลังแพ็คของอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปส่งให้น้องเขาก่อนก็ได้นะ ถ้าสมมติอีกสองท่านติดต่อมาเราก็จะได้ แพ็คของให้เลยนะครับ ขอลองก่อนทุกคน <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าว่ากันใหม่นะ ตามโอกาสดีๆครับ เรียบร้อยไปเอาปืนมานะชั้นล่าง ต่อไปเรามาลุยกันที่ชั้นสี่ครับทุกคน ชั้นสี่นี่บอสไม่ยากนะ ยากอยู่ มันยากตรงที่ชั้นสี่อ่ะ รังสีมันกัดแรงมากนะครับ มันกัดแรงกว่าชั้นอื่นๆอ่ะ โอ้โหตัวนี้เลยเหรอ อืมรีบตายซะ แล้วดูแก๊ส อืมเกือบ แต่ถ้าใครพกหน้ากากกันแก๊สมานะครับ ก็ไม่ต้องกลัวไอ้ตัวพ่นพิษพวกนี้เลยนะ พี่จะว่าไปที่บ้านเรามีเยอะนี่ว่า ลุงงี้น่าจะติดมาสักหน่อยนะ จะได้ไม่รกกระเป๋านะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยหน้ากากกันแก๊สอะ ปืนพกจะพังละ นี่กันแล้วกันนะ เนี่ย แล้วชั้นนี้นะครับ ตัวพ่นอ้วกก็มีเยอะ ตัวละลายชุดก็มีเยอะ ตัวระเบิดก็มีเยอะนะครับ หนำซ้ำยังมีไอ้ จังเกอร์สน็อตอีกนะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละไอ้ตัวถึกๆหน่อยอะที่ตีแล้วเลือดมันเพิ่มอะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ โอ้ตาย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 อือหือตัวระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินไปแล้วอือหือหน้าแดง หนีมาก่อนโอเค เกือบตายทุกคน แม่อือหือยังยิง missile ตามมาถึงหัวอีกนะ ไม่ใช่อะไรคือเมื่อกี้เราเดินเข้าไปตรงนั้นมันเป็นฝูงใหญ่ไง ดีนะว่าเดี๋ยวนี้ระบบเกมมันปรับให้ที่แบบเวลาที่อาวุธเราพังอะ พังพังหมดแล้วทั้งสองมือนะครับมันก็จะส่งอาวุธจากกระเป๋าเข้ามือเราพอดีนะ ถือว่าช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ทำ ที่ระบายอากาศนะ เคลียร์ชั้นระบายอากาศอะบางทีมันจะมีซอมบี้ออกมาตามรูท่อนะ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่อีกนะทุกคน อ๋อ Stormtrooper นะ ไม่ใช่ Juggernaut นะครับ อือหือ มาแล้ว เขียวมาเลยเนี่ย หยุดเดินช้าๆหน่อย ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่ผมสุ่มได้ อะไรนะ skill ปืนที่มันยิงแล้วซอมบี้เดินช้าลงอะ มันเลยทำให้ผมสามารถรัวปืนใส่ซอมบี้ตัวนั้นได้นะครับ เออ ช่วงนี้มีคนถามเกี่ยวกับการตายในเกมมาเยอะนะว่า พี่ถ้าตายเราตายครั้งหนึ่งอะ ของไม่หายใช่ไหม มันเป็น อ่า มันก็เกือบจะทุกที่นะที่ของไม่หาย แต่ว่ามันก็จะมีบางที่ที่ของหายนะครับ ถ้าเป็นแมปธรรมดาหายอยู่แล้วนะ พวกป่าพวกเขาอะ ที่มันไม่ได้ขึ้น คูลดาวน์ครับ ที่มันไม่มีตัวเลขขึ้นนะนะ อันนั้นคือหายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชั้นสองของ ใต้ดินท่าเรือนะ ชั้นใต้ดินท่าเรือที่มันต้องขึ้นบันไดไป อันนั้นหายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า ครั้งที่สองอ่ะ ก่อนที่เราจะไปเก็บของที่ศพแรกของเรานะ ถ้าเราตายก่อนก็คือของหายเลยนะ ของหายถาวรเลยนะครับ แต่ว่าของที่ยังอยู่ก็คือศพที่สองของเรานั่นแหละ ที่เรากำลังจะไปเอาของที่หนึ่งนะ <laughs> ศพที่หนึ่งนะ ประมาณนั้นนะครับ ไม่งงกันนะ เออ ก็คือ เราสามารถกลับไปเก็บของ ล่าสุดที่เราตายได้ครับ ครั้งล่าสุดนะ จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงไม่งงกันนะ <laughs> อืม ตัวนี้ อ๋อ มันมีทั้ง Stormtrooper แล้วก็ Juggernaut นะครับ แต่ทั้งสองตัวเวลาตบแล้วเลือดขึ้นด้วยเห็นปะ ตบเราทีเลือดมันขึ้นสามสิบเลยอะ น่ะ นี่ไงเรียบร้อย สังเกตไหมว่าแต้มเสบียงผมอยู่ที่พันห้าแล้วนะ วันพรุ่งนี้ก็คือเปิดมาปุ๊บ กระเป๋าดำ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าถ้าเราเก็บแต้มเสบียงได้พันห้าเนี่ย มันจะลุ้นของรางวัลที่ ดีนะ ใช้คำว่าดีเลยนะครับ ระดับดีเลยอะ ดีมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะส่งอะไรมาให้ผมนะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาอีกที อ้าวน้องหมา น้องหมาเชลเลอร์เปิดมา อ้าวกลายเป็นหมาเชฟเฟิร์ดไม่เอานะ หมาเชฟเฟิร์ดมันหาได้เรื่อยๆ ไอตัวนี้ก็พ่นจังเลยอ่ะ ดูดิ วิ่งมาพ่นวิ่งมาพ่นครับ มันเอา มันเอาส่วนไหนของมันเก็บอ้วกวะ เห็นไหม ดูดิ อืม แหม บางทีเราก็รำคาญนะพ่นจังเลยอะ ทุกคนเห็นไหมว่าเลือดน่ะ หลอดเลือดเราอะเห็นไหม เกจมันไม่เต็มนะครับ มันโดนรังสีกัดอยู่ตอนเนี้ย วิธีที่เราจะไม่โดนรังสีกัดก็คือต้องกินยานะครับ หรือไม่ก็ฉีดวัคซีนสีเหลืองมาก่อนนะ ที่ใครหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้วัคซีนสีเหลืองเขาเอามาทำอะไรพี่นั่นแหละ เอามาใช้ที่นี่นะครับ รวมทั้งยาเม็ดเหลือง เม็ดเหลืองแดงอะนะ แคปซูลนะครับ ก็เอามาใช้ที่นี่แหละ เวลาที่แบบ เราโดนรังสีกัด หรือเราโดน กัมมันตรังสีแล้วเราต้องกินยาเพื่อแบบ ถ่ายพลังงานนั้นออกมาจากร่างกายเราอะนะ โอเค จะถึงบอสแล้วทุกคน เฮ้ย แต่วันนี้เล่นไว เออ แล้วไม่ตายได้ไง ถือว่าโอเคนะครับ เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่เราจะ เรียกว่า New Era นะ การเล่นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม <laughs> หรือเปล่า กลัวแบบเนี่ย อื้อหือ เกือบ เหยียบไปเลยแล้วกัน ตรงนี้จะมีซอมบี้อีกตัวนะครับ พุ่งพิษ นี่ โอเค ทีนี้เวลาเราจะสู้กับบอสนะครับ เอา เอ็ม สิบหก มาแล้วกันนะ เก็บ เอ เค ไว้ก่อน พรุ่งนี้ วี ไอ พี ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ วี ไอ พี โซนผมอาจจะต้องเติมอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเติมอะไรดี จะเติม สิบเก้า บาทหรือจะเติมอย่างอื่นนะครับ ถ้ามีลิ้นชักที่มันสามารถเก็บของได้เพิ่มก็อาจจะซื้อก็ได้นะ ครั้งที่แล้วอุตส่าห์ว่าจะเติมนะ อ้าว ลืมไปว่าเรามีแล้วนะครับ เก็บเงินไว้ก่อนไม่เป็นไรนะ เร็วสิจัดการลังลังรีบตายสักทีสิเว้ย <laughs> รวบนี่เรียบร้อยครับ เห็นไหมไม่ยากเลยนะ มัน มันไม่ยากจริงๆนะทุกคน ในกรณีที่เราเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มันมีอีเวนต์ช่วยด้วยแหละ ถ้าไม่มีอีเวนต์ช่วยก็ผมก็น่าจะอยู่ประมาณ ผมก็น่าจะไปเป็นศพอะนะ น่าจะไปเป็นศพที่ชั้นสามนะครับ ตอนที่ผมสู้กับด็อกเตอร์เดรสนะครับ นี่ห้องนี้ทุกคนก็คือเป็นห้องที่ อ่า ซ่อมแซมนะครับ buff ที่เราจะสามารถใช้ได้ตามชั้นต่างๆนะครับ ซึ่งผมทำเสร็จไปแล้วสองอย่างนะ ตอนนี้ก็กำลังพยายามหาของมาเติมอยู่นะ นานๆจะมาทีด้วยแหละ ไม่ค่อยได้แวะมาที่นี่เท่าไหร่ เพราะถ้าเรามาเราเราก็ต้องมาสู้ไง แต่ของอะผมก็ทิ้งไว้เต็มล็อกเกอร์เลยนะ ซึ่งผมคิดว่าผมก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละดีแล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า มันจะได้ไม่ไปรกที่บ้านอะ รกที่นี่แทนละกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธแล้วก็ผ้าพันแผลนะ มีชุดด้วยนะ ถ้าวันไหนมันไม่มีจริงๆเราค่อยแวะมาครับ โอเค ก็เดี๋ยวเอาของลงมาเก็บที่ชั้นล่างทุกคน คลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้เยอะแยะอะไร เพราะว่าเราก็เคลียร์ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับบังเกอร์บราโว ส่วนพรุ่งนี้ตอนกลางวันนะครับ ก็จะเป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่ผม เอ่อ ก่อนที่ผมจะมาที่บังเกอร์บราโวนะ ก็คือไปลุยที่ งานแฟร์แสนเหงานั่นเองนะ วันที่เท่าไหร่แล้วอะ ห้าหรือหกแล้วก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าแต้มผมณปัจจุบันได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวว่าคืนนี้ทำคลิปนี้เสร็จผมก็จะไปฟาร์มของต่อ แล้วก็อัดคลิปตอนฟาร์มไปลง วี ไอ พี นะ สำหรับคนที่สนับสนุนช่องนะครับ โดยการติดตาม โดยการกดสมัครสมาชิกมานะครับ ซึ่งการสมัครสมาชิกเนี่ย ใช้เงินขั้นต่ำ สี่สิบ บาทนะทุกคน แต่ว่าสามารถดูคลิปได้ทุกคลิปในช่องผมเลยนะ อ่า ก็ตอนนี้ทำไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับ อนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาแบบยาวนานมากๆเลยนะ หนึ่งปีผ่านไปครับ แล้วเราก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่สอง ปีที่สาม สี่ ห้า ไปด้วยกันเรื่อยๆนะ โอเค แล้วรถ เอ ที วี เรามีแล้วอะ <laughs> โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันครับ คลิปนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ
เพื่อเงินฉันนั้นต้องทำไม่ได้ต่อให้มันยากแค่ไหนฉันก็ทนไหวมันจะหนักจะหนาต้องลาเพียงใดเพื่อเงินเพื่อคนข้างหลังฉันต้องทำ